สวัสดีคร
สวัสดีครัับพี่พี่แฟนเพจชาวมิราจทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ
บ ครับผม อ่า
ช่างตุ่นและคุณตั้มนะครับวันนี้
ครับวันนี้อยู่กับรถ
Ford Everest
อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้
ดูป้ายทะเบียนครับอ่า
นี่มาจากไหนดูด้วยดูด้วยมาไกลแล้วคันนี้
นะครับแฟนพันธุ์แท้
นะฮะ
คุณตั้มมากๆเลยเขาบอกว่าอยากมาเห็นตัวจริงคุณตั้มและช่างตุ่นมากๆเลยวันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้ว
ครับผม
สิ่งเดียวที่ลูกค้าพูดบอกว่าดำกว่าในตัวจริงนิดนึงนะลูกค้าไม่ได้พูดนะผมพูดเอง
พูดอย่างนั้นเลยนะ
นะอ่ะไม่ต้อง
ไปดูกันนะฮะติดอะไรบ้าง
อ่าไปดูกันไม่ต้องชักช้ารับอะไรไปดูกันเลยนะครับคันนี้มาแบบคุมงบประมาณนะครับ
ครับผม
ให้อยู่ในงบที่แบบ จิบจิบนิดนึงนะครับ
อ่า
เพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้บริหารเงินที่บ้านนะครับอ่า
ครับผมคือว่าง่ายคือเล่นได้ทั้ง Android ด้วยนะฮะแล้วก็ได้คุณภาพเสียงด้วยนะครับ
อ่าได้ดอกแล้วก็เสียงเพราะๆจาก Mercury และ Sub Rockford Amp Mercury นะครับ
ใช่คันนี้เนี่ย
ก็คือคันนี้อัปเกรดในส่วนของอะไรบ้างนะคุณตั้ม
ลำโพงคู่หน้าคู่หลังเป็นแยกชิ้นทั้งคู่เลยนะครับ
อ่าเป็นแยกชิ้นทั้งคู่นะครับเพราะว่ารถ Ford เนี่ยติดตั้งลำโพงแยกชิ้นสองคู่ได้เลยนะครับ
ใช่ ฮะแล้วก็มี power amp นะครับขับ sub นะฮะเป็น เอ็ม จี อาร์ หนึ่งพันสองร้อยนะฮะตัวนี้โอ้ขับ
อ่านะครับซึ่ง
sub สบายๆเลย
เหลือๆอยู่แล้วนะครับสำหรับแปดนิ้วดอกหนึ่งเข้าช่องเดิม
นี่ครับ แปดนิ้ว Rockford เข้าช่องเดิมเบสไม่ธรรมดาตัวนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวไปก็มี
ใช่ครับ
setting แบบนี้
setting แบบนี้แต่คันนั้นชุดใหญ่กว่านิดนึงมี
อ่า
amp ขับ
ใช่มี
sub แล้วมี processor ด้วยอ่านะครับ
อ่าใช่ครับผม
แต่คันนี้ เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาเพิ่มเติมนะครับอ่ะ
ใช่ครับอ่าฮะ
ก็ไม่ต้องชักช้าทำไรเข้าไปฟังเสียงกันคร่าวๆดูเลยครับ
ครับ
โอเคครับก็ตอนนี้ผมช่างตุ่นและคุณตั้มเข้ามานั่งอยู่ในรถ Ford Everest คันนี้แล้วนะครับก็
ครับ
Welcome to the
พากันไปฟังเสียงกันก่อนเลยนะครับอ่าสำหรับอันนี้ครับก็เป็นแผ่นใหม่ที่เราเริ่มใช้ปรับกันนะครับเรามาฟังเสียงเพลงใหม่ๆกันนะครับลองดูนี่ก่อนเลยครับเพลงนี้ครับดูรายละเอียดของเครื่องเคาะนะครับเสียงนักร้อง
อ่า
It's Thursday night, the sky is shimmering.
โอ้โหนักร้องนี่ชัดเจนมากนะครับ
Much of voices in the air. Streets are crowded, something's happening. And there are people
เสียงแฉเสียงอะไรนะคุณตั้มนะ
ครับผม
ใสมากๆ
One, two, three drinks before I start to
นี่ขนาดจะ ไม่มีแอม สี่ channel มาขับนะเนี่ย
ถูกต้องครับ
It's not coffee
อ่ะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไป test เบส track ต่อไปเลยซึ่ง track เนี่ยผมฟังแล้ว
ครับ
Peak low frequency at one hundred hertz.
ผมประทับใจมากเลยเพราะว่าเป็นแผ่น ที่เป็นมาตรฐานการแข่งแล้วก็มีบอกเรื่องของความถี่เบสด้วยนะครับนี่
อืม
เดี๋ยวดูนะครับนี่แปดสิบเฮิร์ตซ์
eighty,
eighteen
sixty, forty,
เนี่ยสี่สิบเฮิร์ตซ์ยังมีอยู่เลยนะครับสำหรับเบสแปดนิ้ว
thirty.
อ่าสามสิบเฮิร์ตซ์ก็ยังรู้สึกได้นะครับ
รู้สึกได้รู้สึกได้ครับ
มาเป็นลูกๆเลยครับ
อ่า
วุบวุบวุบเลยฮะโอ้โห sub bass แปดนิ้ว
เบสเหลือมากเบสเหลือมาก
เหลือมากจริงๆโอเค track ต่อไปเพลงนี้เสียงกีตาร์ใสๆอีกเพลงหนึ่งครับ
Are you gonna take it serious this time? I don't know. Are you leaving town this fall? Probably won't go. Are you really hurt so bad? I won't show. My world's not small.
นะพอเอาพอหอมปากหอมคอพอ
โอเค
โอเค มาพูดถึงฟังก์ชันต่อไปเลยครับคุณตั้ม
ครับผมก็คือฟังก์ชัน Android นะฮะคือ Interface รุ่นใหม่ฮะเราแตะหน้าจอนะครับแล้วเลือกไปที่ ยู เอส บี ที่หน้า Android นะครับมันจะตัดเข้า Android เองนะฮะดูปึ๊บนะเห็นไหมฮะอันนี้คือตัดมาหน้า Android แล้วนะฮะนี่ครับดู YouTube อยู่พอดีนะฮะเราสามารถกดลูกศร
อ่าดู YouTube อยู่พอดี
back ย้อนออกมาได้เห็นไหมฮะนี่ฮะ
นี่ครับ
กด home มาก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาฟังก์ชันเมนู Android นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ
อ่า
Google Map นะฮะ YouTube นะฮะนี่นะครับการดาวน์โหลดแอปต่างๆนี่ใช้ได้หมดสั่งงานด้วยเสียงได้อะไรได้หมดนะครับนี่หาจุดเราก่อนเนี่ยครับคือความครบครันในรถ Ford Everest เนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับเจ๋งมากๆเลย
มันต้องมีใช่ครับผม
นี่ครับนี่นี่ครับกระแสยังไม่หยุดนะครับ
นี่นะครับ
พอแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวลงไม่ได้
อ๋อติดลิขสิทธิ์
ไม่ได้ไลฟ์สด
อ่า
อ๋อโอเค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 
ไลฟ์วิดีโอโอเค
ยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าวิ
อ่ะโอเคนิดนึงโจหัว
เอออ่ะ นะครับ คุณจะดูหนังนี่ครับ
โอเค
เอ็ม เอ็กซ์ Player
อ่า
อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนเดิม
มีวิดีโอไหมเอ่ย
ไม่มีวิดีโอไม่เป็นไรแต่ให้รู้กันนะครับว่าเหมือนทุกคลิปที่เรารีวิวกัน
ไม่มีวิดีโอใช่ไหม ว่า ถูกต้องอะไรได้ครบ
เล่นได้สบายหรือสะดือโบนะครับ
ใช่นะครับก็ระบบต่างๆก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะ
นะ touch screen นี่ก็คือเป็น touch screen ของจออยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับนะฮะ
นะครับกล้องถอยหลังก็ยังอยู่นะครับ
นี่
นี่
ครบนะฮะเส้นหมุนได้ตามปกติแน่โอเค
นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ
นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ใช้ Ford Everest นะครับแล้ว
นะครับตัวใหม่ตัวเก่าไบเทอร์บงไบเทอร์โบนะครับ
ใช่ทำได้หมดนะฮะ
ติดตั้งได้หมดนะครับตอนนี้รุ่นใหม่ชัวร์แล้วนะครับ
อยากติดตั้ง interface อยากติดตั้งระบบเสียงนี้ต้องที่ Mirage ที่เรา
ที่เราที่เดียวเลยครับรับประกันคุณภาพเสียงดีแน่นอนนะงั้นวันนี้เราสองคน
ใช่ครับผม อ่า ลาแล้วครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม